ไปดูชาวบ้านที่อำเภอประทายค่ะที่ได้ร่วมใจกันทอดกฐินสืบสานประเพณีไทยซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าได้บุญกุศลแรงกล้าค่ะ ที่วัดหนองเดิ่นตำบลกระทุ่มรายอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาชาวบ้านที่นี่ได้ร่วมใจกันจัดประเพณีการทอดกฐินสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยซึ่งในแต่ละปีกำหนดให้มีการจัดทอดกฐินขึ้นภายใน1เดือนหลังจากออกพรรษา ซึ่งการทอดกฐินนั้นชาวบ้านเชื่อกันว่าจะทำให้มีอำนาจบุญกุศลที่ได้ถวายผ้ากฐินเป็นบุญกุศลที่ใหญ่หลวงผู้ถวายปรารถนาความสำเร็จใดๆในภพชาติใหม่ก็จะสำเร็จได้ดั่งความปรารถนา และยังจะทำให้เป็นผู้ที่มีจิตใจแช่มชื่นบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่เสมอ เป็นผู้ที่มีจิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิและเข้าถึงธรรมได้โดยง่ายซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่สามารถใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดเป็นบุญกุศลติดตัวไปในภพเบื้องหน้าได้อย่างเต็มที่ ซึ่งภายหลังจากที่ชาวบ้านได้ทานอาหารที่โรงทานแล้วทางวัดได้จัดตั้งขบวนแห่องค์กฐินรอบโบสถ์3รอบหลังจากนั้นก็ให้ชาวบ้านมาร่วมงานทอดกฐิน หลังจากเสร็จพิธีชาวบ้านที่นำทานมาก็จะโปรยทานให้คนที่มาร่วมงานกันอย่างสนุกสนานเด็กๆบางคนเมื่อเก็บทานได้ก็นั่งแกะเหรียญกันตรงนั้นเลยเด็กบางคนก็ใส่ถุงหูหิ้วเพื่อจะนำไปแกะที่บ้านซึ่งในแต่ละปีก็จะได้เห็นกับบุญใหญ่แบบนี้ปีละ1ครั้งเท่านั้นค่ะ